สวัสดีครับ ผมนายสมาน พุทธคำศรีรองประธานสหกรณ์กองทุนสวนยางหัวแหดปะคอจำกัดเอ่อเมื่อนี้ มีความยินดีเจ้าหน้าที่เพิ่น จากเอ่อ สหกรณ์จังหวัดเพิ่นออกมาตรวจ ติดตามโครงการระบบน้ำในไร่นาระยะที่สองนี่ของแม่ของนางดวงใจทองทวีนี่เพิ่นได้มาเฮ็ดเอ่อพุทรา กับเอ่อ ขยายพันธุ์ยาง พุทราเพิ่นก็ได้ผลสองสามปีแล้วครับผม อ่ารสชาติอร่อยครับผมหวานอมเปรี้ยวเป็นพุทราสามรส
ค่ะแม่ชื่อหยังน้อค่ะ
จ้ะ ชื่อดวงใจทงทวีจ้ะ
มื้อนี้สิมานำเสนอหยังน้อค่ะ ให้หนูเบิ่งหยังน้อมื้อนี้
เบิ่งอันสวนมะกะทันจ้ะ
ได้รับเงินกู้อีหยังมาเนาะ
ได้รับเงินกู้อันระบบน้ำจ้ะ
โอ้ได้ได้มาเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นจ้ะ
ได้ห้าหมื่นน้องเฮ็ดหยังแน่คะได้ห้าหมื่นนี่เฮ็ดหยังแน่
เอามาเฮ็ดสวนมะกะทันกับอันกาเบี้ยยาง
เฮ็ดอ่าแหล่งน้ำเนาะเฮ็ดระบบน้ำมามาต่อสายมาเฮ็ดอันแท่งน้ำขึ้นบ่คะหรือจังได
จ้ะ จ้ะมากันนี่ละมาเฮ็ดแทงน้ำนี่ละจ้ะแทงน้ำแน่ต่อสายนะแน่
อ๋อเป็นหยังคือได้ตัดต้นมะกะทันค่ะเป็นหยังคะเนี่ย
แต่งทำสาวมันจ้ะ
อ๋อปลูกมาจากปีแล้วค่ะเนี่ย
ปีที่สามแล้วจ้ะนี่
โอ้ปีที่สาม
จ้ะ
ได้ผลผลิตหลายบ่ต่อปีหรือจังใดได้รายได้ปานใดคะ
ปีปีแรกบ่ได้ปานใดจ้ะ
โอ้เพราะมันเป็นปีแรกๆเนาะเออ
ปี จ้ะปีแรกปีแรกปีสองก็บ่ค่อยได้แล้ว ปีที่สามนี่แหละจังก็ได้แน่อยู่จ้ะ
อืม ได้แน่อยู่
จ้ะ
มีรสชาติจังไดหวานหอม
จ้ะหวานหอมจ้ะ
มันพันธุ์อีหยังคะนี่มันพันธุ์อีหยัง
แสงทอง
พันธุ์แสงเขาแต่งสาวมานี่จักเดือนนี่ค่ะยังสิแทงหนออกมานี่ค่ะ
ประมาณ
ได้เงินหาหมื่นมานี่เนาะแม่คิดว่ามันได้ประโยชน์อย่างหลายขนาดเป็นบ่
ห้าเดือนจ้ะ อืมได้ห้าเดือนเนาะ จ้ะได้อยู่จ้ะ
มันซอยอย่างเฮาได้แน่เนาะ
กะซอยอันซื้อพันธุ์มันแหน่พันธุ์มันนี่ก็ซื้อ พันธุ์ก็ซื้อจอน้ำก็จอก็ใส่แทงน้ำแหน่
โอ้แม่เพิ่นแบ่งเงินหาหมื่นนี่นะคะ
จ้ะอันนี้โทรไปหาเพิ่น
เฮ็ดเป็นสามอย่างเนาะค่ะก็เจาะน้ำแน่ซื้อท่อแน่
แม่นจ้ะ แม่น
ซื้อพันธุ์พุทรามาแน่มาปลูก
แม่นจ้ะจ้ะ
แปลว่าเงินหาหมื่นของกรมส่งเสริมนี่ได้ประโยชน์หลายอย่างอยู่เลยค่ะเด้อ
แม่นจ้ะ
ค่ะ